กราบสวัสดี กัลยาณมิตรที่น่ารัก ทุกๆท่านนะครับ วันนี้เต้คุง ก็จะมานำเสนอ ใน topic ที่มีชื่อว่า บารมี 10 ทัศนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ข้อ 1 ทาน บารมี นะครับ ก็คือจาคะ การสละการให้ เป็นต้นนะครับ ข้อ 2 ศีลบารมี นะครับ ก็คือ การรักษาศีล ให้เป็นปกตินั่นเอง ข้อ 3 เนกขัมมะบารมี คือการสละออกจากกามนะครับ ข้อที่ 4 ปัญญาบารมี คือความรอบรู้ ความฉลาดหลักแหลมนะครับ ข้อ 5 วิริยะบารมี คือความ ภาคเพียรนะครับ ข้อที่ 6 ขันติบารมี คือความอดทนอดกลั้น <coughs> นะครับ ข้อ 7 สัจจะบารมี คือความพูดจริงทำจริง นะครับ ข้อที่ 8 อธิษฐานบารมี คือการตั้งใจมั่น นะครับ ข้อที่ 9 เมตตาบารมี คือความปรารถนาดีนะครับ ข้อที่ 10 ข้อสุดท้าย อุเบกขาบารมี คือ การวางเฉยนั่นเองครับผม โอเคครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณโอกาสนี้ เต้คุง สวัสดีครับ บ๊ายบาย